โอวาทปาฏิโมกข์ Sabbapāpassa akaraṇaṃ. การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā. การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ. การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā. ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī. ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto. ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anūpaghāto. การไม่ผู้ร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro. การสำรวมในปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ. ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค Pantañca sayanāsanaṃ. การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo. ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. ธรรมเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย